ทำไมต้องทำประกันให้ลูกนะครับผมคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อแม่ครับวันนี้ก็เจอกับอาร์ตอีกแล้วนะครับผมวันนี้อาร์ตก็อยากจะมาสรุปครับว่าเอ้ยทำไมเราต้องทำประกันให้ลูกนะทำไมนะครับผมหลายๆคนเฮ้ยทำไมเพื่อนหลายๆคนทำประกันวันนี้นะครับหลายๆท่านเนี่ยยังคงติดคำถามนี้อยู่นะครับผมประเด็นเดียวเลยครับผมที่อาร์ตสรุปนะด้วยประสบการณ์นะครับทำไมต้องทำประกันให้ลูกก็เพราะว่าไอ้ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันโคตรละแพงครับคุณพ่อคุณแม่ครับเพราะว่านะครับผมมันแพงจริงๆนะฮะและค่าเบี้ยเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ control ค่าเบี้ยได้แต่นะผมมีคำพูดว่าเราไม่สามารถที่จะ control ค่ารักษาพยาบาลได้เลยถามว่าค่าเบี้ยเรารู้ไหมครับว่าแต่ละปีจ่ายเท่าไหร่ฮะรู้ถูกต้องไหมฮะ 20,000 25,000 30,000 40,000 50,000 เรารู้ครับว่าจำนวนที่เราต้องจ่ายที่แน่นอนนั้นนะแต่ละปีคือเท่าไหร่แต่ เรารู้ไหมครับว่าค่ารักษาพยาบาลมันเท่าไหร่ครับต่อปี ไม่มีใครตอบได้นะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรหมอดูชื่อดังก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าปีนี้นะเราจะมีค่ารักษาพยาบาลของลูกเท่านี้เท่านี้นะครับไม่มีใครทำนายได้ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าแต่เรารู้ว่าเราจะต้องจ่ายเบี้ยเท่านี้แล้วไอ้ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็ให้บริษัทประกัน ไปรับผิดชอบเอาถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วครับผมค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันแพงจริงๆครับคุณพ่อแม่ครับอาร์ตเคยทำสถิตินะว่านะครับ admit 1วันประมาณสัก 15,000 2วันนะ 30,000 นะ4วันเนี่ยเท่าไหร่ครับ 60,000 ตีไปวันละ 15,000 เลยครับผมคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นแล้วเหตุผลที่เราต้องทำประกันให้ลูกก็เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลมันโคตรละแพงนั่นเองนะครับผมอาร์ตเนี่ยไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะเอาเงินเก็บเนี่ยนะฮะเงินที่แบบเราทำงานหนักมากๆนะคุณพ่อคุณแม่มีเงินเดือน 50,000 60,000 2คนรวมกัน 7-8 หมื่นถูกต้องไหมฮะแต่นะครับผมเชื่อไหมว่านะไอ้ 80,000 90,000 หรือ 100,000 200,000 300,000 ที่คุณพ่อคุณแม่มีอยู่ในบัญชีเนี่ยลูกป่วยทีเดียวหายหมดเลยนะครับผมอาร์ตเห็นมากับ2ตานะครับผมนะเห็นมาแล้วไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้กับคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นแล้วรีบทำประกันให้ลูกนะครับผมนะไม่ต้องทำกับฟิลิปก็ได้นะครับทำที่ไหนก็ได้ขอให้มีประกันให้ลูกถือว่าโอเคที่สุดแล้วนะครับผมตัวแทนอย่างพวกเราก็แค่หวังว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้เท่านั้นเองครับผมเรื่องค่าคอมมิชชั่นหรือเรื่องอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่อยู่ข้างหลังนะผมค่าคอมมิชชั่นของพวกอาร์ตไม่เยอะเลยครับบอกตามตรงนะฮะแต่ว่านะทุกครั้งที่มีการเคลมทุกครั้งที่คุณพ่อคุณแม่เคลมได้เนี่ยพวกอาร์ตเนี่ยภูมิใจมากๆนะที่เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะดูแลสวัสดิการของคุณพ่อคุณแม่คุณลูกแล้วเป็นส่วนหนึ่งที่ save เงินสดนะผมรักษาเงินสดเป็นตัวปกป้องเงินสดไม่ให้หายหรือไหลออกจากครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่อันนี้เป็นอะไรที่พวกอาร์ตภูมิใจมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับผมอย่างไรก็วางแผนการทำประกันด้วยนะครับผมเพราะว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันแพงจริงๆมันโคตรละแพงนะครับไม่ใช่แพงธรรมดานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ